มวลถลายจากหยุดนิ่งจากจุด A ไปบนระนาบเอียง และลื่นนะครับ AB ถึงจุด B ใช้เวลาเป็นกี่เท่าของการตกอิสระจากจุด A ถึงจุด C เด็กๆครับ เห็นคำว่าลื่นเนาะคำว่าลื่นนี่บอกอะไรเรา บอกเราว่าระนาบนี้มันมีแรงเสียดทานไหม เออ
ไม่มี
ถ้าเกิดเจอคำว่าลื่นหมายความว่า วัตถุไหลแบบฟรีสไตล์ครับไหลแบบชิลไม่มีแรงเสียดทานอะไรไปต้านมันไว้นะครับ ทีนี้เขาให้เราเทียบครับ เขาให้เราหาเวลาว่าถ้าเราปล่อยวัตถุตกลงมาตรงนี้ กับปล่อยให้วัตถุเนี่ยตกลงมาทางนี้ เวลาของการตกเนี่ย เอามาเทียบกันซิว่ามันเป็นกี่เท่าของกันและกัน นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ งั้นเราหาอันแรกก่อนอันที่มันง่ายๆก่อน ให้ทุกคนดูเวลาของจุด ถ้าวัตถุตกจาก A ถึง C ครับ A ถึง C เขาเรียกว่าเป็นการตกแบบชิลครับ ตกแบบอิสระ หมายความว่าเป็นการตกภายใต้แรงโน้มถ่วงเลย แรงโน้มถ่วงดึงลงมา มันก็ตกเลย ไม่มีอะไรไปขวางกั้นมันนะครับ การตกแบบนี้เรามาดูนะครับ อันแรกเลยนะครูจะให้เป็นการตกแบบอิสระนะครับ การตกจากจุด A ถึง C นะครับ การตกจากจุด A ถึง C
อุ้ยเหี้ย
เป็นการตก เป็นการตกแบบ
เปิดอยู่เบอร์เลย
อิสระ
ผมไม่ทำเนี่ย
ใครอ่านไม่ออกไหมครับ การตกจากจุด A ถึง C เป็นการตกแบบอิสระ การตกแบบอิสระหมายความว่าเป็นการตกที่เป็นการตกภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ คือวัตถุเหมือนเราปล่อยวัตถุแล้วก็ตกลงมาเลยอย่างนี้นะครับเนาะแรงโน้มถ่วงของโลกดึงให้วัตถุตกลงมา เกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็ว อันนี้ทบทวนนะครับ ถ้าวัตถุตกลงมาวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง ใครจำได้ ถ้าวัตถุตกพื้น แบบว่าเคลื่อนที่
เร็ว
จะเร็วหรือจะช้า
เร็ว
เร็วนะครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันดึงลงมาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า
เร็ว
เราโยนให้มันเคลื่อนที่ขึ้น ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปบนฟ้า ตอนที่มันเคลื่อนที่ขึ้นมันจะเคลื่อนที่เร็วหรือช้า
ช้า
ช้าเพราะอะไร
อ๋อ
เพราะว่าตอนที่มันเคลื่อนที่ขึ้นมันต้านแรงโน้มอะไร
แรงโน้มถ่วง
มันต้านแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงดึงลงแต่ว่ามันกำลังเคลื่อนที่ขึ้นมันก็เลยเคลื่อนที่ช้าลงเพราะว่ามีตัวดึงมันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็น concept ที่อยากจะให้พวกเราจำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าครูปล่อยวัตถุให้ตกลงมา กรณีตกลงมานะครับวัตถุเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นเนาะที่เราคุยกัน แล้วการเคลื่อนที่เร็วขึ้นของมันอ่ะมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นวินาทีละกี่เมตรต่อวินาที ใครจำได้ ทุกๆวินาที
เอ้า
ทุกๆวินาทีที่ดำเนินไปความเร็วจะเพิ่มขึ้นไปวินาทีละเท่าไหร่
10
วินาทีละ10เพราะอะไรฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วินาทีละ10เพราะอะไรถูกแล้วนะคำหนูตอบถูกนะแต่เพราะอะไร
แรงโน้มถ่วงมีค่า10
เพราะ เพราะ
เออ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ภายใต้ค่านี้ครับเห็นค่า g ไหมใครจำค่า g ได้บ้างค่า g มีค่าเท่าไหร่ g มีค่าเท่ากับ
9.8ค่ะ
9.8 หรือประมาณเท่าไหร่ครับ
10 เมตรต่อ
ประมาณ10
ประมาณ 10นะครับ
วินาที
เมตรต่อ
เออ ความหมายของค่า g ที่เท่ากับ 10หมายความว่า
วัน
ทุกๆวินาทีที่ดำเนินไป ทุกๆวินาทีครับความเร็วจะเปลี่ยนแปลงไปวินาทีละ10เมตรต่อวินาทีครับ ถ้ามันเคลื่อนที่ขึ้นมันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง วินาทีละ10เมตรต่อวินาทีถ้ามันเคลื่อนที่ลงมันก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นวินาทีละ10เมตรต่อวินาที โอเคไหมลูก อันนี้คือความหมายของค่า g นะครับเป็นเขาเรียกว่าค่าความเร่งโน้มถ่วงนะครับในอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือความเร่งก็คือการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง ข้อนี้เขาบอกอะไรเรามาเขาบอกว่าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งคำว่าเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งแสดงว่าความเร็วต้นจากจุด A ตรงนี้ครับ ความเร็วต้นต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก ศูนย์นะครับเพราะว่า คำไหนบอกเราคำไหนบอกเรา คำว่าหยุดนิ่งครับบอกเรา ตอนนิ่งนะครับความเร็วต้นต้องเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องการจะหา เวลาในข้อนี้นะเราต้องการจะหาเวลาครับ ตอนนี้เรารู้อะไร วงกลมระยะของวงกลมตัวนี้ ถ้าเราวัดระยะจากตรงกลางถึง ด้านข้างของวงกลมเราเรียกมันว่าอะไรนะลูก
รัศมี
เออดังนั้นระยะที่มันเคลื่อนที่มาได้ ค่า s นะครับระยะทางหรือว่าการกระจัดของมันนะครับเท่ากับรัศมีของวงกลมนั่นเอง นะ ดังนั้น เราต้องการจะหานะครับ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะครับหนึ่งเลยตอนนี้โจทย์บอกอะไรเรามา วิเคราะห์ วิเคราะห์โจทย์ การวิเคราะห์โจทย์จะช่วยให้เรารู้ว่าโจทย์บอกอะไรมาและเขาต้องการอะไรนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกมาตอนนี้คือ ถ้าเป็นความเร็วต้นของจากจุด A ไปจุด C เนี่ยมันมีค่าเป็น0นะ โจทย์บอกอะไรเรามาอีก โจทย์บอกระยะเรามานะ บอก S เรามาด้วย ว่ามันมีค่าเท่ากับ R นะ โจทย์บอกอะไรมาอีก โจทย์บอกความเร่งเรามาครับ เพราะว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ภายใต้ความเร่งที่เรียกว่าความเร่งโน้มถ่วงคือค่า g นั่นเองนะครับ และโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรครับ โจทย์ต้องการให้เราหาตัวเวลาครับ ก็คือหาตัว time ก็คือตัว t นะ ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนม.4 กำลังเรียนนะครับ น่าจะยังพอนึกออกม.5 ต้องนึกนิดนึงนะครับม.6 น่าจะยังอยู่ดีอยู่นะม.6 วิธีการครับ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วให้นักเรียนไปเลือกใช้สูตร วิธีการเลือกใช้สูตรก็ง่ายมากๆนะครับ แค่เราเขียนสุวัตขึ้นมา เราก็จะรู้แล้วครับสุวัตคงจำได้นะครับ แต่ว่าตัว A ครูจะเปลี่ยนเป็นตัว G นะ เพราะว่ามันเป็นแนวดิ่งนะครับ ค่า A จะเท่ากับค่า G นะครับ แล้วนักเรียนก็ไล่เช็คครับว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีข้อมูล U ครับ เรามีข้อมูล S ครับ เห็นไหมนี่ไง U นี่ไง S เห็นไหมครับ เรามีข้อมูล G ครับ เรารู้อยู่แล้วค่า G เรามีข้อมูลของ
มันบอกภาษาที่
G และเราต้องการหา T แสดงว่าโจทย์ต้องการให้เราหา ก็มีข้อมูลของ T ตัวที่โจทย์ไม่ได้พูดถึงเลยครับ ไม่ได้บอกเลยคือตัวอะไรครับตัว V ครับ แสดงว่าตอนนี้มันขาดตัว V ไปครับ พวกเราจะต้องไปเลือกใช้สูตรที่ขาด V <laughs> จำกันได้ไหมเนาะม.4 ม.5 ม.5 ทบทวนนะครับ อันนี้ครูทวนนะ สูตรแรก 5 สูตร V เท่ากับ U บวก GT สูตรนี้ขาดอะไร
ขาดเอส
สูตรนี้ใช้เมื่อขาด S อันนี้ทวนนะ ทุกคนเขียนเอานะเดี๋ยวครูจะลบนะ เขียนเสร็จแล้วครูจะลบ สูตรที่2ครับ S เท่ากับ U บวก V ครับ ส่วน2ทั้งหมดคูณด้วย T สูตรนี้ใช้เมื่อขาดอะไร
ขาดเอ
ขาด A ครับ ซึ่ง A ในที่นี้เป็นตัว G เนาะเพราะเป็นแนวดิ่งนะครับ ต่อไปครับ สูตรที่3 S เท่ากับ UT ครับ บวกเศษ1ส่วน2 GT ยกกำลัง2ขาดอะไรครับ
ขาดวี
ขาด V สูตรที่4ครับ S เท่ากับ VT ครับ ลบเศษ1ส่วน2 GT ยกกำลัง2ขาดอะไรครับ
ขาดยู
ใช้เมื่อขาดเธอ ขาด U
โอ้ย
โคตรเสี่ยว
หนูแพ้เสียงในหัวหนูขอโทษ
ขาด U ไงขาดเธอ
เออเอา
ต่อไปนะครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง gs ครับ อันนี้ขาดอะไร
ขาดเวลา
ขาด t ที่ครูทำการวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ step ที่สองเลือกใช้สูตรใช่ไหมครูบอกว่าขาด v แสดงว่าเราต้องใช้สูตรไหน สูตรที่
สูตรสาม
สามครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะลบอันอื่นแล้วนะทีนี้ ให้เวลาจด5 วิ
เฮ้ย อย่างไรอะ
เรียบร้อยไหมฟี่ พี่จดเสร็จยังพี่
ครูจดให้ผมแล้วครับ
จดตอนไหนอ่ะ
เอาแล้วทำไมมันเป็น G ครับ ค่าแรงโน้มถ่วงเหรอครับ
ใช่ครับ ให้จำว่าค่าความเร่งโน้มถ่วงก็ได้นะ ค่าความเร่งก็คือตัว A นั่นแหละนะครับ ก็เป็นตัว G ก็เป็นความเร่งโน้มถ่วงนะครับ มันจะได้แบบว่าไปด้วยกัน มันเรียกเรียกหลายอย่างนะครับ อ่ะงั้นครูจะลบอันที่เหลือแล้วนะ
ครับ
ลบไป
ครูครับ
ครับผม
แบตเหลือ5 เปอร์ครับ
แบตใคร
แบตผมครับ
ทำยังไงอ่ะ
ชาร์จครับ
เออ ชาร์จซะนะครับ
เดี๋ยวผมมานะครับ
ครับผม อ่ะ ต่อไปเราแทนค่าลงไป แล้วเราต้องการหาเวลาเนาะ เราแทนค่าเลยครับ S แทนเป็น R U แทนเป็น0 0คูณอะไรก็ได้0อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะ0นะครับ บวกเศษ1ส่วน2 G G นี่ก็คือ จริงๆ ข้อนี้เขาไม่ได้ให้ตัวเลขมา เราอาจจะยังไม่ต้องแทนเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ เออครูให้เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับโจทย์ที่ไม่ได้ให้ตัวเลขมาเนี่ย เรายังไม่ต้องเปลี่ยนค่าเป็นตัวเลขนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่โจทย์ที่มันไม่ให้ตัวเลขมาเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายมันจะมีการตัดกันเกิดขึ้นระหว่างตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราติดค่าไว้ก่อนนะครับงั้นตรงนี้จะเป็น g นะครับ แล้วก็ t ทีนี้เป็น t ในช่วง a ถึง c เนาะ ยกกำลังสอง ถ้าเราต้องการจะหาตัว t เราก็แค่จัดรูปมันนิดนึงนะครับ อันนี้ศูนย์คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้คือ g คูณ t ac ยกกำลังสอง ข้างล่างคือส่วนสองเท่ากับ r เราต้องการจะหา TAC เราต้องย้าย G G ตอนนี้ G มันคูณอยู่ใช่ไหม จากคูณย้ายไปทำอะไร
อ๋อ
จากคูณย้ายไปหารซะสองมันหารอยู่ใช่ไหม สองหารอยู่จากหารย้ายไปทำอะไร
คูณ
คูณดังนั้นตรงนี้จะกลายเป็น TAC ยกกำลังสอง นะครับ ทีนี้เราต้องการหาค่า จำนวนเท่าของตัว t ตัวเดียวไม่ใช่ t กำลังสองเราต้องทำการกำจัดกำลังสองด้วยโดยการใส่อะไรทั้งสองด้านครับ
Square root
square root ซะทั้งสองด้านเพื่อกำจัดกำลังสองของ TAC นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่า TAC เท่ากับ square root 2 r นะครับส่วนด้วย g แล้วเราก็จะติดไว้เป็นสมการที่ 1 นี่คือเวลาในช่วงแรกในช่วง A ถึง C เราจะต้องไปหาเวลาอีกช่วงหนึ่งครับคือช่วง A ไป B ครับ แล้วเราค่อยจับมันมา หาจำนวนเท่าก็คือจับมันมาหารกัน เราถึงจะได้คำตอบ โอเค step แรกเราทำเสร็จแล้วนะเรามาถึงครึ่งทางแล้ว ต่อไปครับให้เด็กๆไปคิดในช่วงที่สอง นะครับนั่นก็คือต่อมานะครับ ให้พิจารณา ช่วงไหน ช่วง A ถึง B ทีนี้ A ไป B จะไม่ใช่การตกแบบอิสระแล้วนะเพราะว่ามันเป็นการตก ที่เป็นการเคลื่อนที่ภายใต้ ไอแผ่นเอียงแล้วระนาบเอียง A ไป B ใช่ไหมแต่มันจะไม่ได้ตกอย่างเหมือนข้อ AC แล้วนะครับ ทีนี้ครูจะให้เทคนิคการวิเคราะห์ของพวกเรานะครับ พวกเราดูตรงนี้นะอันนี้ครูพาวิเคราะห์ช่วง AB นะครับ ถ้าตรงนี้ R ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับรัศมีเช่นกันตรงนี้ก็ R ใช่ไหมลูก มีใครพอจะมองออกไหม ว่าถ้าตรงนี้ R แล้วตรงนี้ R ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากชัดๆใช่ไหมฮะ ตรงนี้เป็นมุมเท่าไหร่
อืม
มีใครมองออกไหม ให้แต่นี้ครูจะ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
อ่า เฮ้ยทำไมมองออกอ่ะครับดูยังไง
ดูมือซ้ายครับ
ดูมือซ้ายเหรอ
รูปสามเหลี่ยม
อืม
มุมรูปสามเหลี่ยมมีมุมภายใน180 องศาเอาไปแล้ว90มุมสองมุมตรงนี้ค่ารัศมีเท่ากัน
อืม อืม
R หารสอง90ที่เหลือหารสองเท่ากับ45
อ่าโอเคนี่เนียมบอกว่าตรงนี้มันตรงนี้เป็น90ใช่ไหมทีนี้ข้างในเนี่ยมันจะต้องมีค่ารวมแล้วเป็น180ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เก้าสิบตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันควรจะมีค่าเท่ากันด้วยใช่ไหมเพราะว่าระยะมันเท่ากัน ก็เลยบอกว่างั้นก็คงต้องแบ่งกันไปฝั่งละ45นั่นแหละโอเค เออนะครับ โอเคงั้นก็ได้ครับมองอย่างนี้ก็ถูกนะครับ มองอย่างนี้ก็ได้นะ แสดงว่าตรงนี้เป็น45นะครับ สำหรับน้องม.4 ก็เอาไว้เป็นไอเดียนะครับ แล้วก็ไปสืบค้นเพิ่มเติมนะ ถ้ายังไม่มองไม่ออกนะครับ ทีนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนทำคล้ายๆกับเมื่อกี้ ตอนนี้ใครจำได้ว่าค่า g มันมีทิศทางเป็นยังไง ค่า g มีทิศทางเป็นยังไง
ดิ่งลง
ดิ่งลง เด็กครับ ค่า g มันจะต้องมีทิศทางดิ่งลงเสมอใช่ไหม ค่า g มันจะต้องมีทิศทางดิ่งลงเสมอ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ครูกำลังบอกว่าค่า g ที่เราจะต้องเอามาใช้อะครับ มันจะต้องเป็นค่า g ที่อยู่ในแนวเฉียงๆตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้วัตถุของเรามันกำลังเคลื่อนที่ลง โอเคไหม จริงๆแล้วมันมีวิธีการมองหลายแบบเดี๋ยวครูจะพามองแบบแรกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องทำให้ g ของเราเนี่ยมันอยู่ในแนวการเคลื่อนที่ตรงนี้ให้ได้ ทีนี้วิธีการทำยังไงนะครับ ตอนนี้ค่า g ของเรามันมีทิศทางลงนะครับ ครูก็เขียนค่า g ของครูขึ้นมาก่อน ตรงนี้ครูเขียนด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่คือ g g ของเราอยู่ที่ลงคือตรงนี้ นี่คือ g เทียบเคียงกันนะครับ ค่า g ตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำให้มันอยู่ในแนวการเคลื่อนที่ แนวการเคลื่อนที่มันเฉียงใช่ไหมเฉียงแบบนี้ ดังนั้นเราก็ลากเลยครับ ลากเฉียงแบบนี้ปั๊บ เฮ้ย แสดงว่าตรงเนี้ยมุมระหว่างมันเป็น 45 ไง ตรงนี้ก็เลยเป็นมุม 45 ด้วย โอเคไหมทันไหมเนี่ย
ทันค่ะ
ถ้าตรงนี้เป็นมุม 45 ครูต้องการให้ค่า g ของครูอยู่ในแนวการเคลื่อนที่ ครูต้องแตกมันเข้าไปทางนี้ แตกมันเข้าหามุมครับ พอแตกเข้าหามุมที่เราเรียนกันมาเนาะ เข้าคอสออกไซน์ใช่ไหม ถ้าแตกเข้าหามุมก็คือเอาค่า g อ่ะ เอาค่าเวกเตอร์ที่เราแตกอะครับ ไปคูณด้วย cos 45 ซะ ก็เลยกลายเป็น g อะไรครับ g คูณด้วย cos 45 นี่ก็คือค่า g ที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณในข้อนี้นั่นเอง โอเคไหมนภัส
โอเคค่ะ
นะ อันนี้ลบออกก่อนนะครับ ตรงนี้โอเค เพราะว่าครูใช้มุมตรงนี้นะ ครูใช้มุมตรงนี้เป็นตัวเทียบนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำการคำนวณได้เลย แน่นอนครับว่าจุดเริ่มต้นความเร็วเป็นอะไรนะ เหมือนเดิม
ศูนย์
เป็นศูนย์นะครับ เราต้องทำการวิเคราะห์ก่อนเหมือนเดิม วิเคราะห์โจทย์ จุดเริ่มต้นครูบอกว่า u เป็นศูนย์เหมือนกันนะ u เท่ากับ0เมตรต่อวินาที ต่อไปมีอะไรอีก s ของข้อนี้คืออะไร เรามาดู s ของข้อนี้นิดนึง ระยะจาก A ถึง B เนี่ยคือเท่าไหร่ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราต้องใช้พีทาโกรัสในการหาความยาวด้านใช่ไหม ถ้าเราอยากจะหาความยาวด้านนี้ จำได้ไหมลูกทำยังไง สามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คือ C ใช่ไหม อันนี้เปรียบเสมือนเป็น A อันนี้เปรียบเสมือนเป็น B ถ้าเราอยากจะหาความยาวด้าน C เราต้องทำการเอาด้าน A มายกกำลังสองบวกกับด้าน B ยกกำลังสองแล้วถอดรูทพีทาโกรัสจำได้นะ เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันครับ หลักการเดียวกันครับ A ของเราอ่ะก็เทียบได้กับ R ตรงนี้แหละ B ของเราอ่ะก็เทียบได้กับ R ตรงนี้แหละ โอเค เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรอ่ะ ถ้าเราต้องการจะหาด้านตรงนี้ ครูไปเขียนด้านบนนะครับ ด้านตรงนี้ ด้านตรงนี้เนาะ ด้านความยาวตรงนี้คือ ด้าน S ที่เป็นด้าน S A ถึง B ของครูเนี่ย ต้องเท่ากับ square root R กำลังสองบวกกับ R ยกกำลังสอง R กำลังสองบวกกันก็เป็น2 R กำลังสอง หรือ root 2คูณกับ R นั่นเอง SAB ของเราเท่ากับ root 2 R ทันครูไหมลูกทันนะครูจะเร่ง speed นิดนึงนะครับ จะได้ไม่ดึกไปนะครับ เพราะฉะนั้น root 2คูณ R นะครับ S ของเราก็รู้ทั้งนั้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้ SAB ของเราก็เท่ากับ square root 2คูณ R นะครับ เรารู้นะครับ เราคำนวณแล้วนะครับ ด้านบน ต่อไป G ล่ะรู้ไหม G ก็รู้นี่เมื่อกี้ไงเพิ่งหามา G ของเราในข้อนี้ต้องเป็น G cos 45ไงค่า G ก็รู้ใช่ไหมครับ รู้อะไรอีกต้องการจะหาอะไรนะ ต้องการจะหา T ใช่ไหมต้องการจะหาเวลานะครับ
เวลา
ดังนั้นนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้ว step ที่2ให้เราไปเลือกใช้สูตรนะครับ สูตรเวลาเราจะเลือกใช้สูตรเนี่ยครูบอกว่าต้องเขียนอะไรขึ้นมาก่อน สูตรอะไรครับ
สุวัสด์
เขียนสูตรวัดขึ้นมาแล้วก็ไล่เช็คไปเรื่อยๆว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ เรามี U ก็ติ๊ก U ไว้ เรามี S ก็ติ๊ก S ไว้ เรามี G ก็ติ๊ก G ไว้ เรามีต้องการจะหา T ก็ติ๊ก T เหมือนกัน ต้องการจะหาก็คือมีนะครับ ตัวที่ไม่มีคือตัวที่เขาไม่ได้พูดถึงเลย คือตัว V ครับ แสดงว่าตอนนี้มันขาด V ไป แสดงว่าใช้สูตรเดิมถูกไหมลูก สูตรเดิมว่ายังไง ก็ S เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน 2 gt ยกกำลังสอง ทีนี้เราแทนค่าครับ S ของเราเนี่ยคือ SAB เนาะ ตรงนี้ก็เป็น TAB จริงๆ ตัวนี้ก็เป็น UA ถึง B นะ แต่ว่า U เนี่ย UAB หรือ UAC ก็ตามความเร็วตอนต้นมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว โจทย์บอกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ SAB ของเราเนี่ยอาจจะแทนเป็น root 2คูณ r ซะ เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เนาะ บวกกับ1ส่วน2 g เนี่ยเป็น g แล้วก็คูณด้วย cos 45ทีนี้ แล้วก็คูณกับ TAB AB ยกกำลังสองคำถาม cos 45 มีค่าเท่าไหร่
สองรูทสองหรือเปล่าครับ
เกือบถูกแล้ว
เฮ้ย รูทสองส่วนสอง
รูทสามส่วนสอง
เฮ้ย
รูทอะไร
รูทสามส่วนสอง
นับพับนิ้ว
ไม่สิ รูทสองส่วนสองคอส45เดี๋ยวไปหักนิ้ว30โอ้ย
รูทสองส่วนสองถูกนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนด้วยสองข้างล่างนะครับ แล้วก็คูณด้วย TAB ยกกำลังสองใกล้ละใกล้ละนะครับใกล้ได้ละ พี่คิดหรือยัง
คิดอะไรครับ
ยังอยู่ดีนะ
ครับ
ชิวไหม
มันก็ได้อยู่นะโอ้แต่มัน อันนี้หาเยอะเกิน
<laughs> หาเยอะเกิน อะต่อไปเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนซะ เด็กๆครับ ตรงนี้สองเฉยๆเนี่ย ความหมายอีกในหนึ่งคือสองส่วนหนึ่งนะครับ เราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน g คูณรูทสองส่วนสองแล้วก็คูณกับหนึ่งส่วนรูทสองเอ้ยหนึ่งส่วนสองโทษที ฝั่งนี้เป็น TAB ยกกำลังสองนะครับ
โอ้
ฝั่งนี้คือรูทสอง r ใกล้ละใกล้ละใกล้ละรูทสอง r ข้างบนนะครับเป็นรูทสองคูณกับ g ส่วน c ใช่ไหม แล้วก็คูณกับ TAB ยกกำลังสองเราต้องการ TAB ทำยังไงครับรูทสอง g ตอนนี้คูณอยู่ย้ายไปทำอะไร
หาร
ย้ายไปหาร เป็นรูทสอง g สี่มันคูณอยู่ใช่ไหมเออโทษทีสี่มันหารอยู่ใช่ไหมจากหารย้ายไปทำอะไร
คูณ
โห
คูณนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ อะไรเหมือนกันตัดกันซะถ้ามันคูณกับหารกันอยู่อะไรเหมือนกันตัดกันนะครับรูทสองเป็นยังไงกันลูก ตัด
ตัด
โอเค ถ้าเราต้องการจะให้กำลังสองมันหายไปทำยังไงนะใส่
สแควร์รูท
square root เข้าไปปึ๊บ อะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น square root 4R ส่วน G เท่ากับ T A B นะครับ นิดนึงครับ ตรงนี้ root 4เนี่ยถอดได้นะครับ ใช่ไหม root 4เป็นเท่าไหร่ลูก
สอง
สอง
เอองั้นเป็นสองถอดออกมาข้างนอกเลยนะ ข้างในก็ยังเป็น root rg เหมือนเดิม เท่ากับ tab ทันไหม มาสุดท้ายนะครับ นี่คือสมการที่สองของเราครับ ทีนี้กลับไปดูโจทย์นิดนึงว่าเขาถามอะไร โจทย์ถามว่า AB มวล m ถลายจากจุดนิ่งจากจุด A บนระนาบเอียง และลื่น AB ถึงจุด B ใช้เวลาเป็นกี่เท่าของ A ไป C แสดงว่าเขาให้เราหาว่าเวลาจาก A ไป B เป็นกี่เท่าของเวลาจาก A ไป C ใช่ไหมงั้นเราต้องเอาสมการหนึ่งหารสองหรือสองหารหนึ่งครับ เห็นไหม
เป็นกี่เท่า
เห็นไหมครับ
สองหารหนึ่งเหรอ
จาก A ไป B เป็นกี่เท่าของ A ไป C ตัวไหนตัวไหนถูกพูดตัวไหนถูกพูดถึงก่อน A ไป B หรือ A ไป C
A ไป B
A ไป B ถูกพูดถึงก่อนเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งโอเคตัวไหนถูกพูดถึงทีหลังเอาตัวนั้นเป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่างนะครับจำไว้นะครับเทคนิคนะครับตัวไหนถูกพูดถึงก่อนเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งข้างบนตัวไหนพูดถึงทีหลังเอาตัวนั้นเป็นตัวส่วนข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงจำเป็นที่จะต้องเอาอะไรหารกันครับเอาสองส่วนด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับจึงเป็น TAB นะครับส่วนด้วย TAC นะครับ TAB คืออะไรล่ะ ก็เอาตัวเลขเมื่อกี้เอามาเขียนลงไปสองส่วนด้วย root rg ฝั่งนี้ล่ะ TAC คืออะไร TAC คือเด็กๆครับเป็น TAC เนาะ TAC ของเรา มันคือ root 2 r ส่วน g ใช่ไหม root
ใช่
2 r ส่วน g มาสุดท้ายละ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับครูจัดรูปสุดท้ายครูจัดรูปนิดหนึ่งนะครับสอง root rg นะลูกตรงนี้ root r ส่วน g ตรงนี้ครูเปลี่ยนเป็น root สองแล้วก็คูณกับ root r ส่วน g อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้
ได้นะความหมายเดียวกันนะไอ้ก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยครูกระจายนิดนึงครูกระจายเพื่ออะไรครับครูกระจายเพื่อที่ว่ามันจะได้ตัดกันซะมันเหมือนกันไง มันจะได้ชิวนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็เลยเป็นสองส่วน root สองนี่คือคำตอบ ตอบว่าสองส่วน root สองหรือถ้าเป็นเศษส่วนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยสวย วิธีการเปลี่ยนรูปมันนิดนึงให้มันไม่เป็นเศษส่วนคือ ให้เราคูณตัวที่อยู่เป็น square root ข้างล่างอะครับ ไปทั้งเศษและส่วน เหมือนเราคูณเลขหนึ่งเข้าไปใช่ไหมนั้นสิ่งที่เราได้คือครูจัดรูปนะอันนี้สอง root สองข้างล่าง root สองคูณ root สองก็เป็นสองเฉยๆใช่ไหมแล้วสองก็จะตัดกัน ชึบชึบตัดกันนะครับ สรุปสุดท้ายตอบเท่าไหร่
รูทสอง
root สองเท่าครับ แสดงว่าเวลาของช่วง A ไป B เนี้ยเป็น root สองเท่าของช่วง A ไป C นั่นเอง นี่คือคำตอบ